Take your mark.
รายการที่207ชุดที่6คู่ที่1กาญจนัทสิงห์สวิมมิ่งคู่ที่2เบญชยาบีทีมคู่ที่3พิชยาชูสวิงคู่ที่4ธนพรจุฬาภรณ์คู่ที่5กัญชรัตน์สิงห์สวิมมิ่งคู่ที่
ดีแล้วแค่เนี้ยเอาให้มันเข้ารอบก็พอแล้ว อย่าฟาวอย่างเดียวใช้ได้ โอ้เป็นลูกอยู่ลูกเจ็ดเลย
รายการที่223ชุดที่ 5 คู่ที่ 1ปณชนกบอยเกิร์ลคู่ที่ 2พันวรส HRSC
เสียใจเลยกูกว่าจะผ่านด่านได้ เสียงก็ไม่มี เดี๋ยวเสร็จปินก่อนเดี๋ยวจะเดินไปหา
คู่ที่3ณัฐธิดาอยู่เย็นคู่ที่4พิชยาพัฒน์ฟ้าทิพย์คู่ที่5พรวรินทร์อยู่เย็นคู่ที่6
Take your mark.
คนจะนั่งมาเลย
รายการที่229ชุดที่5ลูกที่1รันนภัสสาธิตประสานมิตรลูกที่2พิมวรัตน์พัทยาสวิมมิ่งลูกที่3นัทยาดาสาธิตประสานมิตรลูกที่4ณชาภาสิงห์สวิมมิ่งลูกที่5อภิสดาวินนี่สวิมลูกที่6พรลวินอยู่เย็นและลูกที่7พาพิชาบอยเกิร์ล
Take your mark.
รายการที่255ชุดที่2คู่ที่1ปณชนกบอยเกิร์ลคู่ที่2อรวีเด่นล่าพระราม5คู่ที่3พรวลิศ HRSC คู่ที่4อจิสาชนทีคู่ที่5พิมพัฒน์เด่นล่าพระราม5คู่ที่6ชิพาดา
Take your mark.
มีส่งเสบียงด้วย คุณนุชพี่โจเขาบอกเย็นนี้ต้องฉลอง ฟ้าสายมันทำได้ถึงก็พอแล้ว
ไอ เดือนครึ่งได้ขนาดนี้
เอ้า
มึงไม่ภูมิใจลูกมึงเหรอ
รายการที่ 216 ฟรีสไตล์ 50 เมตร 29 ปีหญิง
ไม่ก็ผมบอกว่ามันไม่ต้องการสนามพรุ่งนี้แล้วมันได้
ชุดที่1ลูกที่1นฤมิต
ไม่ผมจะบอกเลยมันเดินมาผมจะบอกดีแล้วแค่เนี้ย
ลูกที่ 2 โชติกาสาธิตประสานมิตรลูกที่ 3 ธนกรวินนี่สวิง
ไอเดี๋ยวเชียร์หยกเชียร์หยกเชียร์หยก
อ๋อหยกลูกห้า
ลูกที่ 4 การดาอยู่เย็น
หยกลูกห้าลูกห้า
หยกลูกห้า
ลูกที่ 5 ปุณดาพบเจ้าต่าง
หยกหยกหยก หยกหยกหยก
ลูกที่6พิมประชานิเวศและลูกที่7ศิริยาพัทยาสวิมมิ่ง
Take your mark.
ประกาศนะคะสำหรับการแข่งขันในช่วงเช้านะคะจะทำการแข่งขันจนถึงรายการที่ 232 นะคะ หลังจากนั้นจะทำการพักเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ประกาศนะคะสำหรับช่วงเช้าจะทำการแข่งขันจนถึงรายการที่ 232 ชุดที่ 6 นะคะ และหลังจากนั้นจะทำการพักเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ
อ๋อยกลูกสามเนี่ย
รายการที่ 232 กรรเชียง 50 เมตร รุ่น 9 ปีหญิง ชุดที่ 1 ลูกที่ 2 ธนากรวินดี้สวิม ลูกที่ 3 ปู
ปลายเท้าลู่สี่ Take your mark.
รายการที่ 247 ชุดที่ 8 ลูกที่ 1 นิชการสิงห์สวิมมิ่ง ลูกที่ 2 เบญญาภาสิงห์สวิมมิ่ง ลูกที่ 3 นัทนดานนท์สวิมมิ่ง ลูกที่ 4 พิมพนกสิงห์สวิมมิ่ง ลูกที่ 5 นิสจินสิงห์สวิมมิ่ง ลูกที่ 6 ปุณชยาโควี และลูกที่ 7 การมณีสิงห์สวิมมิ่ง
สามใจก็กินแล้ว
Take your mark.
ใกล้แล้ว
เฮ้ย
เอานี่ได้สองเหรียญแล้วแม่เหรอ
รายการที่ 262 ชุดที่ 7 คู่ที่ 1 จิรปียาสิงห์สวิมมิ่ง คู่ที่ 2 ธัญมน FMYP คู่ที่ 3 การมณีสิงห์สวิมมิ่ง คู่ที่ 4 พิมชนกสิงห์สวิมมิ่ง คู่ที่ 5 นิสจินสิงห์สวิมมิ่ง คู่ที่ 6 พัสสอนพินสตาร์และลูกที่ 7 นรดานนนท์สวิมมิ่ง
แต่ว่าเป็นที่ของคุ้มเจ้าตากอ๋อไม่เป็นไร